มามาครับผม ชอบตู้สวยๆ งานละเอียดละเอียดต้องงานสุโขทัยเท่านั้นนะครับ เนื้อไม้ได้อายุนะครับ เป็นลายไม้ธรรมชาตินะครับผมนี่ครับ ดูความสวยของเขานะครับ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่นะครับ ความกว้างนะครับ 2 เมตรนะครับผมจากซ้ายไปขวานะครับ จากขวาไปซ้ายนี่แหละครับ แล้วก็ความสูงนะครับผม จากล่างขึ้นบนนะครับ2เมตร10เซนนะครับผมเป็นตู้บานเลื่อนนะครับ งานสุโขทัยมีกุญแจล็อกให้ทุกบานประตูนะครับผมนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีเก๊ะ2ลูกนะครับ มีกุญแจล็อกให้ด้านบน1ลูกนะครับ ด้านล่างจะไม่มีกุญแจนะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับ งานสุโขทัยไว้ใจได้ครับ ด้านนงด้านในด้านล่างด้านบนนะครับ ขัดทาให้ทุกจุดนะครับ ตัวนี้นะครับผม จากราคาปกติ 35,000 บาทนะครับผม เราไม่ขายนะครับ เราขายกันเพียงแค่ 25,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ย้ำนะครับ 25,000 บาท จัดส่งฟรีทุกจังหวัดนะครับ รถโรงงานจัดส่งเองทุกชิ้นนะครับผม ที่สำคัญมีบริการหลังการขายให้ฟรี1ปีเต็มนะครับ สินค้ามีปัญหาภายใน1ปี ซ่อมให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคนะครับผมก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ